สวัสดีครับ คืนนี้มาเที่ยวงานกลางคืนนะงานดอกเสี้ยวบาน กลางคืน
ฮะ แดงนี่ดอกฟ้า ต้นคามวยไทยคุณ น้ำเงิน ตีใหญ่ สิทธิ์ผู้บู ลูกชายของผู้บูแล้วครับ สองร้อยกว่ากิโลแล้วครับ แดงนี่จากอำเภอเทิง ดอกฟ้า เทิง เยาวราชร้านทองเยาวราชเทิงนครนะครับ น้ำเงินนี่ เจ้าตีใหญ่สิทธิ์ผู้บู เดี๋ยวหาคู่ให้พรุ่งนี้นะครับอยากชก ฮะ ยกที่หนึ่งกรรมการสายปืนชก สองคู่รวมกันประมาณสองร้อยกว่ากิโล ข้าวสารสองกระสอบครึ่ง นะครับดอกฟ้า ดอกฟ้านี่ร่างกายเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับ เริ่มหล่อมาแล้วเตะขวาล่าง ดอกฟ้า โอ้ตีใหญ่ก็เตะขวานี่ บารมีอนาคตทั้งคู่แหละครับต้องมวยทั้งคู่ดิ ไม่ความดันก็เบาหวาน ไขมันเพียบ เหมือนโคศกนี่แหละ นี่ครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนกับของคุณปู่ ระวังกระจับกันหน่อยลูก ปกน้ำสกุลเว้นมันไว้ นี่จากถึงกับผู้สางแล้วครับ ขอบคุณคุณปู่นี่ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ อยากจะลันไม่ตีนะลูกวนนี่ เดี๋ยวช่วยประกบดีกว่าหูจะลัน ไปขวาล่างอีกแล้วโชกให้สนุก ไม่ว่ากันแพ้ชนะ ค่าตัวนี่ตาม สถิติการชกนะครับ ถ้าทนชกสนุกค่าตัวได้ดีแน่ ตัว มาเขาเล่นกันเจ็บๆมา บัดโอ้แข้งขวาของ ดอกฟ้า อ่าเดินเข้าหาดอกฟ้าเดินเข้าหา ตีใหญ่เตะขวา ตีใหญ่เตะขวาไม่โดน โอ้โหขนาดอ้วนอย่างนี้เตะสูงได้นะครับ โอ้ มันว่าแล้ว แข้งขวาของ ดอกฟ้ามา ตีใหญ่นี่ก็มาดอกซ้ายขวาตีใหญ่ หมดยกใส่หน้ามันก่อน สองร้อยป่ายรวมกัน มายกที่สองแดงดอกฟ้าจากอำเภอเทิง น้ำเงินตีใหญ่จาก ภูซาง เธอเตะขวา เอาขึ้นแข้งคืนแข้งขวากันโอ้สวยนะครับ ขนาดอ้วนๆอย่างนี้นี่เตะสูงได้นะครับนี่ โอ้โห โอ้โห ต้องอย่างนี้ต้องให้สนุกลูก ทั้งสองคนนี่ชกให้สนุก โอ้เตะขวาล่าง มันปักคืนด้วยแข้งขวาไม่โดน โอ้เตะสูงได้ด้วยนะครับ เตะขวา ตีใหญ่ จับแทงเขาโอ้แทงเขาขวาสวยสะบัดตกฟ้าตีใหญ่กระแทกมาเจ็บซ้ายเจ็บซ้ายโอ้เล่นขึ้นสูงแล้วนี่ โอ้แทงขวา มาลุยชกได้ไปว่ากันชกให้สนุก ชกสนุก ชกให้สนุกไปว่ากันอย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ ว้าวเดี๋ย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 วมี ตีใหญ่มีหมัด หนักหน่วงนะครับโอ้ย โอ้โหโดนบวกนะครับตีใหญ่ โอ้โหเรียบร้อย โรงเรียนภูซางอีกแล้ว โอ้มันใหญ่ของใหญ่กันบวกกันหนักนะครับ ก็เต็มหน้าละครับ ครึ่งปากครึ่งจมูก หายใจไม่ทั่วท้องว่างั้น ใครจะชกมวยพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นโชว์ตัวไหนของ ของสิทธิ์คุโบ ชกเป็นคู่นำรายการพรุ่งนี้นะครับ นักชกขวัญใจพี่น้องชาวมงนะครับขึ้นบนเวทีทง โชว์ตัวหน่อยไอ เอฟ สิบหก ขึ้นเวทีจับมือเป็นประกอบชกพรุ่งนี้ เจอกับ เอฟ สิบหก เด็ดผาพบเทเลอร์ เนี่ยคนนี้แหละครับมาไอเอฟขึ้นมายืนเทียบจับมือกันหน่อย ยืนยันนะพรุ่งนี้ชกกันนี่ อาถง เออหันหน้า มงคลมงคลหายเสร็จหมดเอาไว้ไหน ละหมดนั่นเรื่องเบายักอย่างแค่ไหน เดี๋ยวหันก้าละหาว่าอัน มีมงคลนั่นเนอะ
Giờ nó mong rồi.
โอ้โห รถด่วนมายังรถด่วน รถด่วนลูกน้องเจ้า สุรันเช็คเนอะ มาถึงไหนแล้วรถด่วนกับเจ้า แสนชัย เดี๋ยวหมดคู่นี้เราจะประกบมวยนะครับไปพรุ่งนี้เออเดี๋ยวมึงมาละ
เขาจะตามมองเลยสิฮะ
เดี๋ยวจะให้ชกพรุ่งนี้
ก็ตามมองมาสิฮะหรอ
เจ้าเพชรดีกรี
啊，没爱没要忙是哪哪呢？哎，忙就就要白卡路啊，忙啊。
น้ำเงินก็น้ำหนักเบากว่าแล้วครับแต่ได้เปรียบรูปร่าง มีชื่อว่าโปเต้สิทธิ์คุโบ
哦，那不弄啊，
จากภูซาง
忙就就要白卡路。
ผมเพชรภาคภูมิ มือโป๊กเกอร์ เตรียมตัวรอเจ้า แสงชัย ลูกน้องเตามาถึงหรือยัง นี่คือเจ้า โปเต้ เรียบร้อย เจ้าพยัคฆ์เมืองดังก็ชนะแล้วดู ดูว่าเจ้าเพชรภาคภูมิ เดี๋ยวจะให้ขึ้นโชว์ตัวเจ้าเพชรดีเก ไอ้พรุ่งนี้เขาประกบไปพรุ่งนี้รอแสนชัยกับเจ้ารถด่วนนะครับมายังไม่ถึงนี่ บ้านหนองแสนชัยชกต่อจากคู่นี้ รถด่วนปิดท้าย แน่ ดู น้ำหนักก็คืออ้วน เจ้าโปเต้ ได้ร้อยได้ได้รอว่างั้น น้องชายของตีใหญ่นะครับโปเต้ดิ เพชรภาคภูมิได้ใหญ่ มานะ มันอยู่ที่ใจ มันหายไปสองสามวันแล้วเพชรภาคภูมิ โดนทีบ คูไว้ก่อน อยู่ที่ใจเขาชิดๆ มันอยู่ที่ใจนะ ไอ้เออ เตะหลุดนะครับเตะหลุดแล้วเป็นโดนละ อ่า ดูดูดู ดูกระแดกซ้าย ต้องคูต้องคูต้องชิดชิด มันสั้นมันเตี้ย <laughs> พ่อมันไม่สูงสูงยาวๆ ลูกชายกินข้าวหลำ แข้งขวาไม่โดน เขาใกล้ๆสั้นกว่าต้องเข้าใกล้ๆ อยู่ที่ว่าบัง เร็ว ครูเขาสอนบังยังไง นะนะ มาแต่เตียวมีปันละอยู่นี่ คือบอกว่าเตียวลูกบาลมาคือก่อน มาได้น้ำหนักแล้วมันก็อยู่ที่ใจ โปเต้กับรุ่นพี่หนึ่งปี หมอสามกับหมอสอง แต่หมอสองน้ำหนักเยอะกว่า เจ้าพยัคฆ์เมืองจังก็ชนะแล้วเนอะ เหลือภาคภูมิคนเดียวยัง สะกดคำว่าชนะยังไม่เป็น มันไม่แน่นะมันอยู่ที่ใจนะวัดใจเบียด ถ้าเบียดแบบ เจ้ารถถังพเมืองพะเยานะมีสิทธิชนะ นั่นนั่นอยู่ในใจจะมา แล้วลอกก็เอาใจได้เบียดป่าจะเด้อ โบเต้ได้หล่อแล้วเว้ยวันนี้ เอา จะอ้วนจะอ้วน เอ๊ะยกให้มันใส่หน้ามัน นะ เจอการมวยชกพรุ่งนี้อีกนะครับ มีอยู่สามคู่แล้วเวงเม้งหนองเตาตุ้งไม่เมานะครับชกได้ มายกที่สอง วัดกันที่ใจนะครับงานนี้ อ้วนอ้วนหนาหนา ได้น้ำหนัก แต่นั้นกันรุ่นพี่ อยู่ที่ใจนะครับวัดกันที่ใจงานนี้ ดู โปเต้ไตขวาคู่ไว้ก่อน มาพยัคฆ์เพชรภาคภูมิเองว่าไง อยู่ห่างก็โดนตีนอ่ะ ตัวเตี้ยสั้นอ่ะ เอา กูสอนให้บังยังไง ลุกขึ้นมา มันวัดกันที่ใจเดินเบียดเบียดมานะ วันนั้นนะสาวๆ มาเชียร์กันเยอะคิดการคิดการว่างั้น มีการถ่ายทอดสดไปต่างประเทศแล้ว นี่มาเข้าใกล้ๆอยู่ห่างก็โดนเตะ มา เจ้าโปเต้เจ้าภาคภูมิ โอ้ยอยู่ที่ใจนะ ไม่ถอยแล้วชิดๆแล้ว ขึ้นมา มาเข้าชิดๆบัง บังโต้ สวยๆแบบรถถังเมืองพะเยาแต่มีสิทธิชนะ ให้พ่อเอากางเกงนักมวยมาส่งมาโอ้ในงามขนาดอ่ะ เอานะ อยู่ที่ใจ น้ำหนักได้เขาเยอะ เสียเปรียบแค่รอเท่านั้น โปเต้จากภูสางนะครับ บ้านนักมวยดังเพชรภูสางว่างั้น มีโปเต้ครูปู ลูกชายของครูปูปิยะชน เดี๋ยว อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ อ่า อยู่ห่างก็โดนนะ เร็ว โอ้ ห้าสิบห้ากับหกสิบห้า มาเขาใกล้ๆ อยู่ที่ใจ ห่างนะห่างนะ หมดยกหมดยกหมดยก เพชรดีกรีสิทธิ์ป๋าอุ๊ดต้องการชกมวยว่างั้นเดี๋ยวให้ขึ้น มา ยกที่สามอย่าเพิ่งกอดกันเต็มที่ ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่เอา สู้เอียไม่เอา เดี๋ยวกรรมการไล่ออกปัจจัยตังไหลเหย ไหนๆก็ตั้งใจมาชกบนดอยแล้ว บนภูชี้ฟ้าดอยสูงนี่ตามดอยไปก็ไปเป็นสปปลาวแล้ว เดี๋ยวพี่น้องสปปลาวมวยลายลาวเขามาเห็นแล้วชกกันไม่จริงอย่างนี้นี่ ไม่เอาต้องเต็มที่ไม่มีสู้เอีย ชิดชิดเอาเลยน็อกใครน็อกได้น็อกเลยชกให้สนุกจ่ายค่าตัวรับรอง ถ้าชกสนุกจ่ายเต็มที่ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอา ทั้งคู่ ชกกันจริงๆน็อกได้น็อกเลยไม่ว่ากัน น็อกได้น็อกเลยเข้าชิดๆทั้งโปเต้ทั้ง เจ้าภาคภูมิ มานะเออเดี๋ยวการขอกาดตบมัน นั่น เร็วๆต้องออกอาวุธต้องออกอาวุธ เอาให้เต็มที่ไม่มีเยอะแยะ เห็นไหมวันแชมเปี้ยนชิพเขาต่อยสามยกแต่เขาต่อยกันโอ้โหค่าตัวเป็นสี่ห้าแสน เมื่อไรพวกเองจะถึง เอาเลย ยกได้ยกเลยทำได้ทำเลย ถ้าเต้นอย่างเดียวจ่ายค่าตัวพอมัดระบบเพลเลอร์ ยกจริงๆน็อกได้น็อกเลยไม่ว่ากัน เพราะมีสิทธิ์น็อกด้วยกันทั้งคู่ เอาเขาเลยชิดนั่นแหละคือตะแคงขวา เล่นกันเจ็บๆอย่างนี้ก็ให้คนดูเขาสะใจบ้าง โอ้ยมาชกบนภูชีฟ้า มานะ มาเข้าใกล้ๆ ต้องทำ เตะขวาสูงคู่ไว้ ทำได้ทำ โปเต้ทำเลยไม่มีเล่นเยอะแยะ ไม่เอา ชก ไม่รู้จักกันนะครับแต่ว่ามันน้องแง่แง่นี่ เดี๋ยวกรรมการไล่ลงนะ เอาใกล้ๆ ไม่เคยต่อยกันมานะครับ เดี๋ยวมันส่งซิกด้วยสายตาไม่เอา หมดยก ต้องชกกันจริงนะครับสมศักดิ์ศรีสมเสียชื่อ มายกที่สี่ ต้องออกอาวุธเออเอากันหนักๆเลย ให้สมมาต้องอย่างนี้กันโปเต้มาไอ้ภาคภูมิเอานั่นนะ ได้กันเลยล่ะมัน ชกให้สมจริงใจ ชกจริงใจจริงเลย มานะมาชอบมันต้องเล่นกันอย่างนี้ เข้าใกล้ๆนะ นะนะกากันตำลูกฟัน นะ ทำ ไม่ถอยไม่ถอย หุ่นอย่างนี้ถอยได้ไง เร็วทำเลย ถึงยกสี่แล้วก็ต้องชกกันเต็มที่ เดี๋ยวกรรมการไล่ลงแล้วก็ไม่ได้สตังค์ไหนเนอะ เอา ชกกันเต็มที่ไม่ว่ากันจะ ยิ้มจะหัวไม่ว่ากัน ต้องทำ เดี๋ยว สั้นกว่านะถอยทำไม ต้องบังนะบังโต้นะ โด เร็วนะทำได้ทำเลย มานะ เอาแข้งขวาของ เจ้าโปเต้อีกแล้ว นะ โดยกอดรัดตี มาตีได้ตีเร็วตีได้ตี ตี อย่าเชือกอย่าเชือก โด มันอยู่ที่ใจนะ ต้องเข้าใกล้ๆมันประดังสักเถอะเฮ้ย ทั้งคู่นี้มาส่งกางเกงถึงตีนะ เจ้าเพชรภาคภูมินี่ลูกคนครับ มายกที่ห้ายกสุดท้าย ต้องออก มางองแงะงองแงะไม่เอา นะนะ ทำเลยยกสุดท้ายแล้ว ก้าตัวที่ใส่ไปแล้วจะถอดออกเพราะมันตีกันไปแก้ มันเล่นกันลงไป มันต้องทำอยากชนะต้องชิดชิด โดนเตะอีกแล้ว เข้าใกล้ๆปัง สอนไม่ให้สอนไม่ใช่สอนให้ถอยสอนให้ปัง ก้าวเข้าไปโจ้โจ้เข้าไป นั่น มันต้องเบียดเข้าชกอ่ะ เออ ดู มันต้องเข้าทำ นะ สองคนนี่มาดังสักตัวเอาเฮ้ย มันต้องชกให้สนุก เสร็จจากคนนี้เราจะประกบ มวยมวยไว้วันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวใครอยากชกต้องขึ้นโชว์ตัวตัวบนเวที อ๋อไม่เอาแล้วเว้ย หมดยกสุดท้าย ดูให้โปเต้สุขโบเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ นักมวยที่จะชกวันพรุ่งนี้นะครับใครสนใจขึ้นมาเปรียบ นักมวยบ้านหนองเตาอ่ะไอ้หนูบ้านไอ้หนุ่มบ้านหนองเตากับไอ้เพชรดีเกขึ้นมาจุด